จัง
มันก็ร้อนมันไม่มีไฟไงลูก เป็นนางอะไรนะ
เป็นนาง
สีดา
สีดา
วันนี้วัน เขาเรียกวันอะไร วันสุนทรภู่
วันสุนทรภู่
มาแล้วคนหน่อยมาแต่งหน้าเพิ่นมาเตมาแต่เช้ายาก็เปิดประตูถามว่ามาเทื่อ อีหล่าเห็นคลิปดำยังลูก เห็นบ่ลูก
เห็นแล้วจ้ะ
อืม
ย่าปักให้เนี่ยปักบ่ได้
ให้หล่าถือให้ไง อ๋ออันนี้ทำไมมันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยว โอ้ยยากับว่าเป็นสร้างเสริมสวยเนาะ ถ้าเจ็บก็บอกนะ ว่ามันจิปากจักสิบอันปฏิลา
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว <laughs> โอ้ย อย่าอันอาไม้คือว่าอันแต่งแล้วสิเด้ บอกยาว่าหันนะ
ใช่หนูแต่งแล้ว
ใจล่ะกิบดำหันลูก นางสีดาฮ้อนแล้ว เดี๋ยวมีเก็บกำอยู่นี่ อืม น้องก็อยากแต่งบ่นี่ น้องอันเห็นพี่อายแต่ง มีลิ้นก็อยากแต่งน้ำ ให้ตัวไปโรงเรียน มา ถ้ามันยังไม่แน่นก็บอกนะมันจะไปหลุด
หลุดจริงๆเลยอะ
อืมได้จากกระป๋องนี่ก็ได้ตัวนี้กีบดำมืดอยากอยาก อยากเก็บของ ซองเบิ่งมาใดก็บ่เห็น เอ้าว่า เก็บไหม
ไม่เจ็บ พอแล้วค่ะแน่นแล้ว
มันอยู่ไหม
อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงนี้ด้วย
ตรงไหนข้างหน้าใช่ไหม อยู่ไหมนี่
อยู่ค่ะ
อยู่แน่นยัง
นั่นแหละ
อันนี้ล่ะอันนี้มันก็เป็นนั่นสิ มันต้อง
พอแล้วขอบคุณค่ะ
อืมค่ะ ไปแล้วนางสีดา เพิ่นบ่มาแต่งจักเทื่อย่ากะถ่า <laughs> เจ้าฟ้าวหลาย ขี่ดีๆแล้วรถหัน แต่งตัวไปวันนี้วันสุนทรภู่ค่ะเขาเป็นนางสีดามาสั่นว่า เขาแต่งเองนะคะนั่นแต่งหน้าเอง สวัสดีทั้งร้อยยี่สิบห้าท่านนะคะ นางสีดา นางสีดากำลังจะไปแล้วไปทางไหนนั่นน่ะไปทางไหนนั่นน่ะ เออโอ้ยอันกระโปรงแห้งแคบ <laughs> ใส่เราออกป้องไหนล่ะ มาตรงนี้ก็ได้มันได้อยู่ ค่อยๆมา เบาๆนะ เบาๆเบาๆก่อน ไปแล้วนางสีดาจะไปโรงเรียนแล้วนะคะ
บ๊ายบายค่ะย่า
ไปแล้วไปลูก มีนมานี่พูนพูนจิ้นจิ้น <laughs> พี่น้องเอ้ย ขับดีๆกระโปรงแห้งแคบ โอ้พชินน่ะน่ะ <laughs> ให้ดูแค่นี้นะคะ ย่าก็จะไปเฮ็ดงานก่อนไปเก็บเก็บเสื้อผ้า เก็บเสื้อผ้า น้องอาไปโรงเรียนแล้ว เป็นนางสีดา เป็นนางในวรรณคดี เพิ่นแต่งเองบ่มีผู้ใดแต่งให้เพิ่นแต่งเองแต่งหน้าเอง บัดนี้ครูก็ครูก็ฟ้าวว่าซั่นครูก็เร่ง ครูให้ทำเวลา ก็เลยฟ้าวจักหน่อย ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ เดี๋ยวน้องมาเดี๋ยวมื้อแลงเดี๋ยวสิ ตามไปโรงเรียนค่ะ อันแม่ตามไปบ่ได้ค่ะแม่บ่ทันได้นั่นเลยก็อันตื่นแต่เช้าอยู่ที่มาเก็บของเก็บเสื้อผ้า แม่มาเก็บเสื้อผ้า ในห้อง ค่อยเก็บไปทีละน้อยเก็บมือเดียวบ่แล้วค่ะ ไม่ได้ตามไปโรงเรียนนะคะ อาเทพน่าจะไปเพราะหรือหรือจังใด น้องก็อยากแต่งนำน้องมิลินก็อยากแต่งนำ แต่ว่าก็ไปแล้วน้องมิลินไปโรงเรียนแล้วนะคะ ใส่ชุดไทยชุดไทยเพิ่นตั้งแต่แรกๆเพิ่นว่าย่าหาชุดไทยให้หนูหน่อยพะนะ เจี๊ยบแม่นย่าจำบ่ได้ว่าเอาไว้ใส่ อีหล่าคือเก่งแท้ครับรถพาน เพื่อนค่ะเพราะหันหมู่เพิ่นมานำ เพื่อนแต่ว่าน้องมิลินไปแล้ว นี่ค่ะ มาเก็บห้อง ฟ้ามันฝนมันก็ลินๆแน่ค่ะ นี่ค่ะ มาเก็บห้องก็สิได้เอาของมาไว้ เอาเสื้อผ้าเอาชุดมาไว้ เนี่ยชุดยังไม่ยังไม่เก็บมาถึงครึ่งเลยนะคะนี่ ชุดหัวหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีทั้งสองร้อยห้าสิบเอ็ดท่านนะคะ มาเด้อผู้ใดจะมาเฮ็ดซอย ในห้องก็ฮ้อน พี่น้อง มันบ่มีหน้าหม่องหน้าต่าง เปิดหน้าต่างบ่ได้ แม่คือมีอันนี้นำเปิดหน้าต่างไม่ได้ ก็เลยมาเก็บปัดกวาด แล้วก็จะเอาชุด มาเก็บที่นี่ เอาไว้เทิงบ้านก็บ่เทิงบ้านก็หลายค่ะ ตุ๊กตาก็หลายพี่น้องนี่มาเก็บตุ๊กตา ตุ๊กตา ใส่ถุงเก็บ บอกน้องลีโอตามไปเลยจ้ะยายแตงน้องลีโอไม่อยู่ค่ะ น้องลีโอไปกรุงเทพนะคะ น้องลีโอไปหาแม่อยู่กรุงเทพยังไม่มาค่ะ น้องลีโอไปส่งบอสด้วย น้องลีโออยู่กรุงเทพนะคะแอดมินสั่งเสื้อก่อนปิดวง ยังไม่ได้ อ๋อ เขาส่งแล้วนะคะ น่าจะยังไม่ถึงก็ส่งแล้ว ล็อตสุดท้ายส่งแล้วค่ะ ส่งเมื่อวานก่อน สวัสดีค่ะแม่แตง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีแม่ๆทุกคนค่ะ เห็นบ่พี่น้องในนี่มืดมันฮ้อน แต่ว่าก็สิเฮ็ดให้แล้ว สิได้เอาของมาใส่มันบ่มีหม้องเก็บเพราะว่าเอาลงจากรถบ่เด้ออิหยังค่ะ รอปัน <laughs> สู้ๆบ่มีอะไรจ้าเอาอันนี้คือว่าบ่ให้เอามา
เอาพี่อ๋อยบอกว่าให้เอามานำ
ไม่ได้ไม่ไม่ได้เอามา เดี๋ยวก็เอาไปคืน
เอาอันนี้ก็ได้สิ
แม่แบก เออเอาไว้ เอาไปไว้อันไปพาดไว้ข้างนอกก่อน เอาไปพาดไว้ก็นี่แล้วก็เก้าอี้นี่ก่อนก็ได้
ครับผม
หรือไว้ในไว้ล้างหน้าออดนั่นก็ได้ ไว้ล้างหน้าก่อนมันจะเปื้อน ให้น้องเขาซอย ซอยขน
ไม่เอา ไปเบิดแล้วอ่ะ
เออ อันนี้ด้วยนี่ อันนี้ อันนี้ก็เอาไป เอาเฉพาะอันที่อยู่ในถุง
ค่ะ
เออ อันนี้ก็ มันเบิดไปลาวนั่นเบิดยัง
เบิดแล้วในถุงเบิดแล้ว
บ่บ่ลาวนั่นน่ะลาวที่เอาออกน่ะเบิดเบิดเสื้อผ้าเบิดไป
อืม
ติ
อืม
มันเหลืออันใดเหลือในถุงแม่นบ่
เออในถุงเอามาเบิดแล้วเหลือแต่ชุดเล่น
ติ ติทุเรศไม่ต้องเอามา เอาไว้นั่น เดี๋ยวแม่จะพับ
อีบอยเธอบอกให้เอามา
อืม บ่มันเอามาไว้นี่บ่ได้ดอกเพราะว่าจะจะพับใส่ลัง พับใส่กล่อง แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเฮ็ดงานกันเด้อพี่น้อง แบตก็สิเบิด ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆคน น้องไปโรงเรียนน้องอายไปโรงเรียนแล้ว แม่ก็จะทำงาน ขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ